สวัสดีทักทายพี่น้องตอนเช้าๆครับเช้านี้ก็ เหตุการณ์เหตุงานคือเก่าครับ บรรยากาศก็หนาวครับพี่น้อง ฝนตกน้ำพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งฝนครับพี่น้อง ฝนตกน้ำครับมื้อนี้ ตายตายฟ้ามืดครึ้มหนาวก็หนาวฝนก็มาอีกพี่น้อง สู้ๆต่อไปครับพี่น้องชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กครับ มาเบิ่งเสเบิ่งฝนครับฝนตกแล้วพี่น้องนี่ครับ แป๊บนึงนะพี่น้องแป๊บนึง นี่ครับ ฝนตกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยเลยบาดนี้ <laughs> ทึ่งฝนทึ่งหนาวครับตายตาย บรรยากาศ มื้อนี้ฝนตกห่ำแล้วพี่น้อง ฝนตกพรำพรำหอมกลิ่นดินกลิ่นไอฝน จากบ้านนามาดน หอมกลิ่นดินกลิ่นอันนี้แล้วพี่น้องฝนตกฝนฟ้าฝนไหม้นะพี่น้องนี่ ฝนแรกของปี67ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ อากาศเย็นๆฝนตกครับพี่น้องทักทายพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม